มาเต็มเลยนะทุกคนโอ้โห เรียบร้อย4 4 5นะคะ13สูงเต็มคาราเบลมาหวานเจี๊ยบเลยนะดอกนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับเจสพบกันอีกเช่นเคยนะทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ Dota Fantasy Hero ไทยนะวันนี้ก็จัด ห้อง มือฝึกหัดกันนะคะทุกคนทุนก็จาก EP ที่แล้วเลยนะเพื่อนๆค่ะ EP ที่แล้วทุน200นะคะบวกมา 1,600 เลยนะโคตรสุดเลยนะใดๆคือแบบว่าคูณแจกโหดมากเลยนะช่วง bonus time นะคะทุกคนตัวคูณแจกแรกนะคะโอ้โห รอบนี้ก็ แจกเหมือนกันเลยนะทุกคนโอ้13เลยนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าตาแรกเราจะแห้งหมันไหมนะคะเล่นห้องมือฝึกหัดนะคะขั้นต่ำจะอยู่ที่10 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะไล่ระดับไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะสูงสุดอยู่ที่200เนาะมาจ้าตาแรกเข้ามาประเดิมตาแรกเลยนะคะจัดต่ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะจัดต่ำนะคะชอบอันไหนก็จัดอันนั้นนะคะชอบก็จัดจะขัดทำไมเนาะโอ้โห bonus time เข้าจนได้เลยนะคะทุกคนค่ะเอาเรื่องอยู่นะคะทุกคนเฮ้ยรอดไม่รอดสู้ไม่สู้โอ้โห นักสู้ เรานักกล้าเรานะคะทุกคน เฮ้ยจะพายกับศัตรูไม่ได้นะธนูยิงไปปลิ้วไปเลยนะทุกคน หีบสมบัติมา1หีบแล้วนะคะทุกคน ศัตรูแพ้เรานะคะได้คูณมาคูณ10เองนะคะทุกคนก็ได้คูณมาอยู่นะคะ400 บาทนะคะออกอะไรวะเมื่อกี้ออกต่ำเนาะหรือเปล่าน่าจะต่ำนะคะทุกคน เพราะว่ามันได้โบนัสมาคูณ10เนาะรอบนี้ซ้ำตัวเดิมเลยนะคะซ้ำต่ำซ้ำต่ำกันนะคะชอบอันไหนก็จัดอันนั้นนะคะพี่ๆจะสามารถแทงเรื่องแทงได้หมดเลยนะคะแต่เราจะไปแทงสูงไม่ได้เนาะนอกนั้นก็สามารถเลือกเล่นได้หมดเลยนะส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะโอ้โหรอบนี้คูณน้อยมากเลยนะคะแจกที่โอ้โหแจกน้อยมากเลยนะคะรอบนี้ตัวคูณโอ้โห ออกสูงนะทุกคนค่ะตอนนี้ออกสูงไม่น่าเลยนะคะแทงต่ำออกสูงแทงสูงออกต่ำก็ได้มาอยู่400นะคะทุกคนใดๆคือแบบว่าได้5มานะคะเพื่อนๆค่ะบุญเก่ายังมีอยู่นะคะทุกคนซ้ำตัวเดิมเลยนะคะเจ็บไม่เคยจำมันต้องซ้ำมันต้องซ้ำนะคะบวกเยอะบวกมากบวกน้อยก็ดีกว่าไม่จ่ายเลยนะคะทุกคนรอบนี้ bonus time จะเข้าหรือเปล่านะคะเราลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเฮ้ย เสียดายมากเลยนะคะโอ้โห คือสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่า bonus time มานะคะเพื่อนๆค่ะมาจ้ะมันก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันให้เราลุ้นระทึกน่าตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะทุกคนรอบนี้ โอ้ยฝนดาวตกจะปรากฏหรือเปล่านะคะทุกคนเอ้ยได้สีแดงมาโอ้โห ฝนดาวตกมาจนได้เลยนะเพื่อนโอ้โหได้หีบมา1หีบแล้วนะหีบที่2จะตามมาหรือเปล่าโอ้โหรอบนี้จ่ายแค่หีบเดียวเองนะทุกคนตัวคูณมาแค่ คูณ10เองอะเพื่อนๆก็ได้มาอยู่800 บาทนะคะทุกคนก็เอาเรื่องอยู่นะคะ4 5 6 5ต่ำนี่คือแบบเต็มๆเอาใดๆคือแบบว่ามันก็ออกต่ำนั่นแหละ ก็คูณโหดอยู่นะคะเพื่อนค่ะแต่ที่ชอบมากก็คือแบบว่าถ้าเราแทงเข้า3ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะคูณทั้ง3ตัวเลยนะคะไม่เหมือนกับไฮโลไทยนะคะทุกคน มาจ้ะ ตอนนี้โอ้โห เป็นอะไรกับ bonus time นะคะทุกคนโบนัสเข้าถี่ยิบเลยนะคะ EP นี้คือแบบปังไม่ไหวเลยนะคะทุกคนทุน1,600ปั้นมา 2,000 แล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยขอสักคูณ20นะคะ20นี่คือจะดีมากเลยนะทุกคนฝนดาวตกมาอีกแล้วก็ไม่เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนหีบ1หีบแล้วนะคะทุกคนได้หีบสมบัติมาแค่1หีบเองนะคะรอบนี้นะคะทุกคนค่ะได้คูณที่คูณ10เองนะคะทุกคนก็ยังดีอยู่นะคะทุกคนบวกมาอีก800 บาทนะสะสมยอดไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะมีน้อยแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเอานะคะทุกคนตอนนี้ไปฝั่งสูงกันบ้างนะคะแทงเสียแทงเสียเฮ้ยแทงสูงแทงสูงนะจ๊ะ4 5 6จิ้งจกยัดไส้จัดไปเลยค่ะทุกคนค่ะ11ต่ำนี่คือต้องมีไว้นะคะทุกคนขูดเพิ่มไม่ได้แล้วนะคะทุกคนลุ้นนะคะว่ารอบนี้จะออกต่ำหรือสูงนะคะโอ้โห เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย2 3 6นะคะออก11ไฮโลค่ะทุกคนโอ้โหก็ได้อยู่นะ800อยู่นะคะทุกคนโอ้ยเกือบไปแล้วนะคะเกือบไปแล้วนะคะเกือบออกต่ำถ้าออกต่ำนี่คือจบเหตุเลยนะทุกคนยังดีอยู่นะที่มี11ไฮโลมาอยู่นะครั่นคูนะคะทุกคนค่ะครั่นคูนะคะทุกคนซ้ำตัวเดิมเลยนะคะจัดต่ำเอ้ยขออภัยด้วยนะคะแทงสูงแทงสูงนะคะไม่ใช่แทงเสียแทงเสียนะใครสนใจก็ตามมาได้เลยนะคะที่แอดโชว์ด้านบนหรือคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะโบนัสเข้าอีกเร็วจ้ารอบที่3 4ก็ว่าได้เลยนะคะรอบนี้คุณพี่คุณเขาจะแจกโหดไหมนะคะทุกคนลุ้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 น เฮ้ย เฮ้ย ต้องสู้เขาได้นะถ้าสู้ไม่ได้นี่ก็คือแบบจบเลยนะทุกคนโอ้ยขวัญพิฆาตเรียบร้อยเลยนะทุกคนได้มาแค่หีบเดียวเองนะคะทุกคนเขาไม่ยอมจ่ายเรานะปกติก็จะได้2หีบเลยคูณ11นะคะรอบนี้คูณ11เลยนะเพื่อน880มาจ้า โคตรสุดเลยนะ ปังเปียงปังเลยนะฝากไว้ด้วยนะคะแฟนตาซีโดต้าแฟนตาซีไฮโลไทยนะคะของค่ายkingmakerนะคะซ้ำตัวเดิมเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าดวงกำลังมานะคะช่วงแบบว่า bonus time เขาแจกโหดมากเลยนะ1 2 3 4 5 6โบนัสเข้า6รอบติดเลยนะคะพี่ๆจากก็เอาเรื่องอยู่นะคะใครสนใจอยากเล่นก็ทักหาแอดมินได้เลยเด้อรอบนี้คุณมาเต็มเลยนะทุกคนโอ้โห เรียบร้อย4 4 5นะคะ13สูงเต็มคาราเบลมาหวานเจี๊ยบเลยนะดอกนี้บวกมา880นะคะทุกคนค่ะก็กำไรอยู่นะทุน1,600บวกมา 4,000 ก็เอาเรื่องอยู่นะคะบวกเฮ้ย1 2 3 3,000 กว่าเลยนะ2,000 กว่านะก็ได้อยู่นะทุกคนค่ะเล่นไม่กี่นาทีเองเนาะก็กำไรพอแบบว่าได้ค่ากับข้าวนะคะเนาะทุกคนค่ะเนาะพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีจ้า